สีเขียวมาตรฐาน สีขาว โจรอาจารย์สืบ ออกตัวนี้ครับ สีขาว ต่อตัวนี้ครับ สีเขียวกิน สีขาวกินขึ้นไป กระดานที่สองเป็นโจรก่อนครับ พบสามตัวเรียง สีเขียวต่อขึ้นมาครับ แล้วก็กินสองต่อ สีขาวกินมาทางนี้ครับ ต่อขึ้นมา อาจารย์แชมป์น้อยครับ สีขาว เล่นโจรอาจารย์สืบครับเกมนี้ เปิดเป็นทรงห้าแต้มก่อน สีเขียวเปิดเป็นหมากมาตรฐาน แล้วไปครับ โจรหลัง เข้ามุมไป สีเขียวครับ จังหวะนี้สีขาวจะต้องเดินสองมาหกเป็นรูปเสมอ แต่อาจารย์แชมป์น้อยเล่นแต้มนี้ครับ เป็นแต้มแพ้นะครับ แต่ตั้งใจเล่นนะครับ คือถ้าสีเขียวรู้หมดก็ชนะไป แต่ถ้ามีผิดบางก้าวก็มีโอกาสแพ้นะครับ แล้วก็ต่อตัวนี้ทิ้ง สีขาวกิน สีเขียวเดินเข้ามุม อาจารย์แชมป์น้อยเดินสองไปหก สีเขียวค้ำกลาง ดูเหมือนจะไม่ดีนะครับ สีขาว แต่มีแต้มแก้ครับ อาจารย์แชมป์น้อยสวนด้วยตัวนี้ สีเขียวกินได้สองทาง ใช้ตาสิบเก้ากินไป สีขาวกินขึ้นไป ไหลลงมาครับ อาจารย์แชมป์น้อยเข้ากินไม่ได้นะครับ ถ้ากินสีเขียวปล่อยให้กินเลยครับ ตัดสินใจเส้นก่อนครับ แล้วไปตัวนี้ สีเขียวได้เปรียบแล้วครับ มาดูว่าอาจารย์แชมป์น้อยจะแก้เกมยังไงครับ เดินขึ้นไป ไล่กินครับ สีเขียวหลบ ไปครับ สีเขียวเข้าฮอต อาจารย์แชมป์น้อยเดินตัวนี้ก่อนครับ เพื่อนๆดูให้ดีครับจังหวะนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ สีเขียว เห็นของฟรีครับเอาฮอตมากดกิน แล้วดูครับ อาจารย์แชมป์น้อยสวนด้วยตัวนี้ ฮอตกินครับ สีขาวเข้าฮอต สีเขียวกิน แล้วก็กินสามต่อ ชนะสวยงามครับ มีอีกหนึ่งกระดานครับ กระดานที่สองนี้อาจารย์แชมป์น้อยครับสีเขียวเดินก่อน สีขาวค้ำสูง อาจารย์แชมป์น้อยเล่นโจรก่อนครับ ตัวล่างขึ้นมาครับ สีขาวสามตัวเรียงก้อนนะครับ ขึ้นมาครับ สีขาวออกตัวนี้ครับ จะไปยืนตาสิบสี่ อาจารย์แชมป์น้อยตั้งเป็นสามเหลี่ยม ยืนสวยงามครับสีขาว อาจารย์แชมป์น้อยตัดสินใจต่อทิ้งครับ กินได้สองทางตัดสินใจกินสองครับ ทำลายทิ้งให้หมด สีขาวกิน ต่อทิ้งครับ ยังดูไม่ออกนะครับค่อนข้างจะสูสีครับกระดานนี้ สีเขียวลงมา สีขาวต่อทิ้ง ลงมาครับกดดัน สีขาวหลบขึ้นไป เดินขึ้นไปครับสีขาว สีเขียวเดินตัวล่างออกมา ไล่กินครับ สีขาวหลบ ลงมา สีขาวเส้นครับ แล้วเตรียมแทรกกิน อาจารย์แชมป์น้อยได้เปรียบหนึ่งตัวครับตรงนี้ สีขาวแทรกกินครับ หลบไปก่อนครับ ยังไม่จำเป็นต้องเสีย จังหวะนี้สีขาวเข้าฮอตกดกิน อาจารย์แชมป์น้อยหลบ แล้วดูตรงนี้ครับ สีขาวเอาฮอตมากดกิน ดูครับ อาจารย์แชมป์น้อยไม่หลบครับ ปล่อยให้กิน แล้วเข้าฮอต ตรงนี้ฮอตหนีไม่ได้นะครับหนีไปตาไหนก็โดนต่อ แล้วก็โดนต่อกินสองด้วยครับ ดูครับทางไหนก็โดนครับ สีเขียวครับอาจารย์แชมป์น้อยครับ ต่อฮอตทิ้ง กินสองต่อปิดเกมครับ ดูจังหวะนี้ครับ สีฟ้าเดินตัวนี้ครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น สีขาวโยนให้กิน โยนให้กี่ตัวครับ สีฟ้ากิน เอาไปอีกตัวครับ สีฟ้ากินเข้าฮอต แล้วโดนแบบนี้ครับ กิน สีขาวกินสามต่อ เข้าฮอต เซียนปาย่าครับ หมากสีขาวครับเดินหลัง ทำท่าจะตัดหน้าครับสีฟ้าย่อไม่ให้ตัด ขึ้นมาโดนต่อครับ ไม่ยอมขึ้นครับสีฟ้า ไม่ขึ้นค้ำสูงเลยครับสีขาว ต่อทิ้งซะเลยครับ เซียนปาย่าไม่สนครับขึ้นไป เดินมาค้ำสูง ตั้งครับเตรียมต่อขึ้นไป จังหวะนี้สีฟ้ายกหาง เซียนปาย่าต่อขึ้นไปครับ ใกล้ถึงจังหวะสำคัญครับ สีฟ้ากินสีขาวกิน แล้วดูครับ สีฟ้าออกตัวนี้ ดูดีๆนะครับ เซียนปาย่า โยนให้กินครับ สีฟ้ากิน โยนอีกตัวครับ สีฟ้ากิน แล้วก็เอาไปอีกตัวครับ สีฟ้ากินเข้าฮอต แล้วก็เดินตัวนี้ครับ กิน เซียนปาย่ากินสามต่อเข้าฮอต หลบก่อนครับ ดึงฮอตมากัน สีฟ้าเดินเบี้ยลงมาครับ เซียนปาย่า ดึงฮอต ไปกดไว้ครับ สีฟ้าปล่อยให้กิน แล้วก็ไหลเบี้ยลงมาครับ เอาฮอตมากัน ปิดไว้ครับ ดูจังหวะ การเดินฮอตนะครับ ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งเดินเบี้ยนะครับตรงนี้ เซียนปาย่า เอาฮอตไปไล่ครับ ยังเข้าฮอตไม่ได้ครับสีฟ้า เดินเบี้ยมาก่อน แล้วก็เอาฮอตมาปิด ดึงฮอตกลับไป สีฟ้าต้องเข้าฮอตครับ แล้ว โดนต่อฮอตครับ ปิดพอดี ดูต่อกระดานที่สองครับ กระดานที่สองครับเซียนปาย่าสีฟ้า ตัวล่างครับตามขึ้นมา เปิดเป็นหมากมาตรฐานครับ สีขาวห้าแต้ม เป็นมาตรฐานเต็มรูปครับ เซียนปาย่าออกตัวนี้ครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับ สีขาวเดินเป็นสามเหลี่ยมทรงนี้แพ้แล้วนะครับ แพ้เลยครับ เซียนปาย่าเข้ามุม แล้วเดินตัวนี้ แล้วก็ไหลเบี้ยตัวนี้ลงมาครับ เดินลงมาครับ ดูจังหวะนี้ครับ เซียนปาย่าเห็นแต้มชนะครับ ตัดสินใจโยนให้กินครับ แล้วก็มากดกินครับ สีขาวขอยอมแพ้ สีฟ้าจะไปเข้าฮอตครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับ โยนให้กิน สีฟ้ากิน แล้วโยนให้กินครับ สีฟ้ากินเข้าฮอต ดึงฮอตมาตานี้ครับ ฮอตกิน สีขาวกินสองต่อ แอดมินครับ สีขาว สีฟ้าเดินก่อนขึ้นสูง เปิดเป็นทรงห้าแต้ม ยังไม่มีอะไรครับ เปิดหมากเรียบร้อยครับ ตรงนี้ ผมไปโจรหลังครับ เข้ามุมไปครับ สีขาวเดินได้ตัวเดียวครับสองหก ตัวนี้ครับแต้มเสมอ ตัวอื่นแพ้ครับ สีฟ้ามาแบบนี้ครับ สีฟ้าเดินเข้ามุม จังหวะนี้ผมตัดสินใจต่อครับ กินสองต่อ สีฟ้ากิน เดินขึ้นไปกันครับ ขึ้นไปเลยครับ สีฟ้าจะมาจับกินไม่ได้นะครับเราเดินสิบเอ็ด สิบหกกินสอง ตรงนี้สีฟ้า ต่อแรกครับ ไล่กิน สีฟ้าหลบ ไปครับ สีฟ้าลงมาขึ้นไปครับ สีฟ้าต้องเส้นนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเส้นตัวนี้ครับ ลงมาเตรียมเข้าฮอต เราก็ขึ้นไปครับ สีฟ้าเข้ากิน หลบไปก่อนครับ สีฟ้าดึงฮอตมาตาสิบสอง จะแทรกกลางครับหลบไปก่อน สีฟ้าดึงฮอตมาไล่ ไปครับ ลงมาครับสีฟ้า ขึ้นไป ตรงนี้มีแต้มหลอกครับถ้าสีฟ้า ลงมาตาสิบ เราโยนให้กินนะครับโยนเบี้ยไปยี่สิบสามฮอตกินแล้วเอาฮอต มากดตาสิบห้า สีฟ้าเห็นครับไม่ลงเบี้ย จังหวะนี้ก็ลงเบี้ยไม่ได้ครับโดนต่อฮอต สีฟ้าดึงฮอตมาตานี้ครับ เตรียมไหลเบี้ยลงมา เพื่อนๆดูให้ดีนะครับจังหวะนี้ สีฟ้าเห็นว่าไปเข้าฮอตได้แล้วครับ ตัดสินใจเดินไปเข้าฮอต แล้วเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ ผมตัดสินใจครับโยนให้กิน แล้วก็โยนให้กินอีกตัวครับ สีฟ้ากินเข้าฮอต ดึงฮอตมาตานี้ครับ แล้วก็กินสองต่อปิดเกมครับ ดูต่อกระดานที่สองครับ กระดานนี้ผมก็สีขาวครับ ขู่ทำท่าจะตัดหน้า แล้วก็ไม่ตัดครับ สีฟ้าเดินแบบนี้ครับอาจจะค้ำมาตาสิบเก้า เลยตัดสินใจ ชิงตำแหน่งนี้ก่อนครับ แปลงเป็นสามตู้เรียง สีฟ้าทรงปุ้ม ฟ้าออกตัวนี้ครับเตรียมต่อลงมา ผมไปตัวนี้ครับจะเล่นแต้มซามูไร สีฟ้าต่อลงมา เอาตัวนี้ไปปิดครับแต้มซามูไร สีฟ้าเดินถูกนะครับตัวนี้ แล้วก็ออกตัวนี้ สีฟ้าเดินเข้ามุม ดูตรงนี้ครับ ตัดสินใจขึ้นตัวนี้ไป บังคับ สีฟ้าตัวเดียวครับยี่สิบสอง สิบเจ็ด ปิดครับ แล้วดูตรงนี้ครับ สีฟ้าเข้ากิน เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ สวนตัวนี้ครับ กินทางไหนก็โดนสอง แล้วสีฟ้าตัดสินใจใช้ตัวนี้กิน โยนตัวนี้ให้กินครับ สวนไปอีกดอก สีฟ้ากินกินครับ กินอีกทีครับ เรากินสองต่อก่อนครับ แล้วเตรียมกินอีกหนึ่งตัว สีฟ้าหลบ เอาฮอตมาไล่ สีฟ้าหลบ เอาฮอตมากดกินครับหนีไม่ออกครับตรงนี้ ตัดสินใจเข้าฮอต กินก่อนหนึ่งตัวครับ จังหวะนี้ก็เปิดให้กินครับ แล้วต่อฮอต จบเกม สีเขียวเดินตัวนี้ครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ สีขาวโยนให้กิน สีเขียวกิน แล้วเปิดให้กินครับ สีเขียวกิน ขาวกินสองต่อ แอดมินครับ หมากสีขาวเดินหลัง อยู่ในช่วงเปิดหมากครับ เปิดเป็นทรงห้าแต้ม สีเขียวมาตรฐาน ตรงนี้ผมเล่นโจรหลังนะครับ เข้ามุมไป ออกตัวนี้ครับ รูปนี้ยังเสมอกันอยู่ สีเขียวเลือกแต้มเล่น สีเขียวยกหาง แล้วออกตัวนี้ครับ ผมไปแบบนี้ สีเขียวเข้ามุม หนีบขึ้นไปครับ สีเขียวลงมา ไล่กิน เขียวปิด จังหวะนี้ผมตัดสินใจ เดินขึ้นไปครับ ตรงนี้ถ้าสีเขียวเดิน สิบห้ามาสิบ เปิดให้กินนะครับ เก้าสิบสาม พอกินแล้วเราก็แทรกกลาง ตรงนี้สีเขียวเคยโดนครับ ก็เลยไม่มา เดินตัวนี้ครับ แล้วโดนแบบนี้ แล้วโดนแบบนี้ครับ โยนให้กิน สีเขียวกิน เปิดให้กินครับ สีเขียวกิน กินสองต่อ สีเขียวกิน เข้าฮอตกดกินครับ สีเขียวปล่อยให้กิน เหลือห้าตัวเท่ากันครับ แต่สีเขียวยังเข้าฮอตไม่ได้ ขึ้นไปครับ สีเขียวเข้าฮอต แล้วก็จะต่อฮอตเรานะครับ ตรงนี้ก็เดินเบี้ยขึ้นไป ทำให้สีเขียวต่อฮอตไม่ได้ ไปครับ ถอยฮอตหนีไป เขียวลงเบี้ย ไปครับเตรียมเข้าฮอต เขียวลงมาครับ เข้าฮอตไป สีเขียวครับหลบ แล้วดูตรงนี้ครับ ดูนะครับ จังหวะนี้ตัดสินใจครับโยนเบี้ยให้กิน สีเขียว ถ้าใช้เบี้ยกินนะครับกินไปกินมาแล้วก็จะเสียฮอต ตัดสินใจใช้ฮอตกิน ดึงฮอตมาขังไว้ครับไม่ให้ฮอตออก สีเขียวเดินยากครับ ถอยฮอตมา ดูว่าสีเขียวจะเดินอะไร สีเขียวไม่มีตัวเดินครับตัดสินใจปล่อยให้กิน แล้วเข้าฮอต ปล่อยให้กินครับ สีเขียวกิน กินครับ สามตัวเท่ากัน แต่เรามีสองฮอต ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ดึงฮอตมาคู่กันครับ เตรียมขึงฮอต แล้วก็จัดการต่อฮอตครับ มาถึงตรงนี้ครับสีเขียวขอยอมแพ้